ตอนนี้โอ่งที่เราสั่งก็มาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นวล2ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขนาดของโอ่งนะครับ โอ่งครึ่งใบ ว่าจะมีความกว้างเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กว้าง130นะครับ ปากบ่อ130ก้น95นะครับ95นะครับก้น95นะครับ ลำดับต่อไปก็จะได้ทำความสะอาด ต่อไปนะครับ ก็จะใช้แปรงนี่เลยครับนี่แปรง เมื่อล้างเสร็จแล้วก็จะได้ไปหากล้วยมาแช่ละครับ ครับทุกคนต่อไปก็จะพามาดูวิธีฟันกล้วยนะครับ ฟันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวฟันเสร็จแล้วก็จะเอาไปแช่ในโอ่งเพื่อจะได้เลี้ยงปลาดุกต่อไปนะครับ ก็ฟันให้มันมุ่นๆเลยนะครับทุกคน ให้มันละเอียดละเอียดไปเลย กล้วยมีคุณสมบัติดูด ความเค็มของปูนได้นะครับ เราก็จะแช่ไว้สักประมาณสัก7วัน8วันนะครับ ถึงจะ เอาออกคือให้ จนกว่ามันจะเน่านู้นแหละครับ เน่าแล้วก็ มันหมด ฤทธิ์ในการดูด ปูนออกจาก โอ่งนะครับ นี่ครับก็สับให้มันละเอียดละเอียดประมาณนี้แหละครับ จะได้ไปแช่น้ำมันจะได้เน่าเร็วๆนะครับ เพราะกล้วยมันมีคุณสมบัติลดความเค็มของปูนนะครับ เมื่อเอาปลาดุกมาลงมันก็จะได้ไม่ ตายนะครับ ก็ ฟันเสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่ โอ่งนะครับ ครับตอนนี้ ก็ได้นำกล้วยที่สับแล้วนะครับ มาแช่น้ำในโอ่งแล้วนะครับ โอ่งนี้เราเตรียมไว้เพื่อจะเลี้ยงปลาดุกนะครับ คุณสมบัติของกล้วยก็จะเป็นดูดซับนะครับ ความเค็มของปูน นะครับ ได้อย่างเป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็คงจะแช่ไว้สักประมาณ 7-8 วันแล้วครับ เพื่อจะให้มันเน่าก่อน จนกว่ามันจะเน่าแล้วครับ จนกว่าสารพิษสารความเค็มจะหมด ก็จะได้เอาออกแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็เตรียมเอา ปลาดุก มาลงเลี้ยงต่อไปครับ